การถอดพานท้าย ripstop นะครับทำยังไง เพราะโดยปกติแล้วปืนตระกูล AR15 เนี่ยที่เป็นแกนพานท้ายแบบเนี้ย ถ้าเราจะเปลี่ยนพานท้ายหรือถอดพานท้ายเนี่ยเราจะใช้วิธีการดึงสลักตัวนี้ลงมาแล้วก็ถอยออกได้เลย แต่พอเป็นพานท้ายแบบ ripstop ทำแบบนั้นไม่ได้ครับ ดึงไงก็ไม่ออก ถอยยังไงก็ไม่ออก เราจะถอดยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ